อยากทานใบเหลียงผัดไข่นะครับแต่อยากทำให้อิ่มท้องขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับก็เลยใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยเมนูนี้ใบเหลียงผัดไข่ใส่วุ้นเส้นครับหลังจากที่พลแช่น้ำนะครับวุ้นเส้นประมาณสักห้านาทีเขานุ่มดีแล้วนะครับเราก็สะเด็ดน้ำนะครับเพื่อให้รับประทานได้ง่ายขึ้นนะครับตัดครึ่งครับเช่นเดียวกันนะครับกุ้งแห้งของเราเนี่ยครับเราก็จะเอาไปแช่น้ำให้นุ่มนะครับแช่เสร็จแล้วก็เทน้ำออกนะครับนอกจากนั้นก็จะมีส่วนของกระเทียมนะครับเราก็บุบหยาบๆพริกจินดาถ้าเผื่อใครชอบให้เผ็ดเล็กน้อยก็บุบหยาบๆแบบนี้นะครับในตัวซอสเนี่ยครับพลจะผสมเตรียมไว้ก่อนเลยเพื่อความง่ายเราจะมีซอสหอยนางรมมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายน้ำเปล่าครับ ใบเหลียงนะครับเราเลือกแต่ใบอ่อนๆนะครับแล้วก็เด็ดตัวก้านออกสูตรนี้พลใช้ไข่เป็ดนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะนำกุ้งแห้งลงไปทอดในน้ำมันนะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะเจียวกระเทียม วันนี้นะครับพลใช้น้ำมันรำข้าวคิงนะครับในการทอดกุ้งแห้งกลิ่นหอมก็จะลอยขึ้นมาเลยก็คือว่าน้ำมันของเราเนี่ยก็จะมีรสนัวๆของกุ้งแห้งอยู่ในนั้นนะครับน้ำมันเริ่มเบาๆลงแล้วนะครับกุ้งแห้งของเรากรอบแล้วนะครับตักออกมาพักครับกระเทียมไทยครับการที่พลนำกุ้งแห้งนะครับลงไปทอดแล้วก็เจียวกระเทียมต่อในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าจะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยครับมีรสแล้วก็มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นเวลาที่เรานำมาผัดใบเหลียงผัดวุ้นเส้นแล้วนะครับอาหารของเราจะมีกลิ่นหอมมีมิติที่มากยิ่งขึ้นครับซึ่งสรรพคุณของน้ำมันรำข้าวที่ดีก็คือว่าเขามีรสเป็นกลางไม่มีกลิ่นดังนั้นเขาจะไม่มีอะไรก็ตามที่มารบกวนกลิ่นหอมและรสชาติของอาหารของเราครับและนอกจากนั้นน้ำมันรำข้าวยังเป็นน้ำมันตัวเดียวที่มีสารโอริซานอลสารตัวนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยครับ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วนะครับตักออกมาพักแค่ครึ่งเดียวพอนะครับเดี๋ยวเอาไว้โรยหน้าแต่ส่วนที่เหลือนะครับเราจะปรุงต่อเลยครับใส่ไข่เป็ดลงไปครับผม สุกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วครับใส่ใบเหลียงลงไปนะครับพริกจินดาครับ ใบเหลียงเสร็จแล้วเรียบร้อยวุ้นเส้นที่เราพักไว้ครับซอสครับผมคนนิดนึงนะครับเพราะว่ามีน้ำตาลอยู่ด้วย ต่อไปนะครับเราก็จะใส่กุ้งแห้งแล้วผัดให้แห้งลงครับ พริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับกระเทียมเจียวที่เราแยกไว้ครับเสร็จเรียบร้อยครับผัดใบเหลียงใส่วุ้นเส้นจานใหญ่ทีเดียวนะครับที่เหลือจะรออะไรครับข้าวสวยร้อนๆสิครับ